กับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงาน Predator รอบกาล่า
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้มาร่วมงาน Predator เพราะเราก็เป็นแฟนแบบแฟรนไชส์เอเลี่ยนกับ Predator อยู่แล้วครับ ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าดีใจแล้วก็ มันเป็นมิติใหม่ครับที่ว่าเราจะได้เห็นมุมมองของ Predator แบบชัดๆมากขึ้นนะครับ
วันนี้มาเป็นตัวแทนของฝั่งไหน
ฝั่ง Predator
5 4 3 2
เบลอ สองมี53 2ด้วยเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่
ได้เลยเหรอ
วันนี้มาเป็นตัวแทนของฝั่งไหน
Predator ครับ
ครับ
ใช่
Predator ในความทรงจำของเรามันเป็นแบบไหน
เอาจริงๆผมกลัวมาก เป็นตัวร้ายที่ผมกลัวแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันโรคจิตมากๆตอนเด็กๆอะนะ คือตอนที่เราดูแบบ Predator เปล่าๆอะเราไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาฆ่าคนอย่างนั้นเขาฆ่าแบบกระซวก จับหนังลอกหนังเอากระโหลกมา ประดับตกแต่งอะไรเงี้ย จนผมไม่กล้าดูเลย คือถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่อาจจะดูแบบเอามันอะแต่เด็กตอนนั้นอะที่ไปดูอะคือน่ากลัวมากๆเป็นตัวละครที่น่ากลัวที่สุดที่แบบรู้สึกได้อะแต่ว่าพอมาดูเรื่อยๆพอมาตามภาคที่มันสู้กับเอเลี่ยนอะไรเงี้ยก็ได้เห็นที่มาว่าเขาเป็นชนเผ่าหนึ่งที่ต้องออกล่าคือเขาไม่ได้ล่าแค่มนุษย์ แต่ว่าเขาล่าเพื่อเกียรติยศเพื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ นั่นแหละก็รู้สึกว่าเข้าใจมุมมองเขามากขึ้นว่า ในจักรวาลเราอาจจะมีชนเผ่าที่ทำอย่างนี้นะมันอาจจะเป็นเรื่องปกติของเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ ก็อย่ามาฆ่ากันเลย อันนี้
เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะกลัวแต่ก็ดูทุกภาคก่อน
ไม่คือถ้าเกิดเก่าๆเลยอ่ะไม่ ได้ดู ไม่ คือดูแต่ว่าจำความไม่ได้แล้วครับเพราะว่านานมากแล้วเขาเพิ่งมารีเมคใหม่แล้วก็เลยได้เนี่ยครับ
วันนี้เป็นภาคใหม่เรียกได้ว่าเป็นปฐมฤกษ์ของการปูทางแห่งใหม่วันนี้ก็ไม่ได้เป็นตัวร้ายแล้วมันเป็นพระเอกรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ผมรู้สึกว่าทุกคนจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆจริงๆอะครับที่แบบว่าเป็นตัดเรื่องความโหดความดิบออกอ่ะเขาก็จะเป็นคนหนึ่งที่อยากพิสูจน์ตัวเองต่อผู้คนว่าเขาทำได้ ถึงเขาจะเป็นแบบว่าตัวเล็กกว่าคนในเผ่า แล้วก็ถูกเนรเทศออกมาก็เขาก็แบบว่าอยากทำอยากพิสูจน์ตัวเอง ซึ่งมีความกล้าในเรื่องนี้ครับแล้วก็น่าจะได้เห็นเสน่ห์ของอะไรหลายหลายอย่างชนเผ่านี้มีที่มาที่ไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญเขาน่าจะปูจักรวาลที่แบบคาบเกี่ยวให้เอเลี่ยนมาเจอ Predator อีกครั้งหนึ่ง
ให้ฝากแฟนๆที่กำลังจะได้ชมจริงใน6พฤศจิกายน
โอ้โหอยากฝากทุกคนนะครับ มาดูเถอะ Predator Badlands นะครับ ก็ฉายแล้ววันนี้นะครับ ไม่ใช่วันนี้ วันที่ 6 แต่วันนี้กาล่าคุณไม่ได้ดูดิ แต่มาดูเหอะจริงๆ ผมว่าสนุกมากๆ วันที่ 6 พยนี้นะครับ จะให้ดีต้องดู IMAX ด้วยครับ
พี่วอจ๋าขอเท้าความไปสำหรับคอนเสิร์ตที่เพิ่งผ่านมาเป็นยังไงบ้างปล่อยพลังเต็มที่
สุดๆรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ที่เอาจริงๆ คือตอนแรกก็มีกังวลว่าจะส่งผลกับหัวเข่าอะไรไหม แต่รู้สึกว่าการมาซ้อมการมาโชว์ครั้งนี้ทำให้เข่าผมงอได้องศาได้เยอะกว่าปกติมากๆครับ คือมันเหมือนเป็นการบริหารด้วยไปในตัวเพราะว่าทุกท่าเนี่ย เราคิดกับทีมมาแล้วว่าท่าไหนมันปลอดภัย ไม่มีการบิดไม่มีการหมุนไม่มีการอะไรเลยแต่ว่าเป็นท่าที่ ยัง สวยแล้วก็ปลอดภัยต่อเข่าซึ่งมันก็ ซ้อมตอนแรกซ้อมได้ยากมากเพราะว่าเรางอได้แค่ประมาณแบบ
ไม่เต็มที่
ไม่เต็มที่ครับตอนแรกงอได้90องศาแล้วก็เลยค่อยๆเลยมาเรื่อยๆตอนนี้คือแบบ งอได้เกือบจะเป็นปกติแล้วเหลืออีกนิดนึงครับ ก็เลยได้สนุกด้วยแล้วก็ได้เป็นการบริหารไปด้วยในข้อดี
เรียกได้ว่าปลดปล่อยในสิ่งที่อยากทำเต็มที่แล้วหรือยัง
อยากทำเหรอครับ
ยังมี เต็มที่หรือยังเต็มที่หรือยัง
ผมว่าสุดละในด้านลูกทุ่งอ่ะคือจริงๆแล้วไม่ได้มีความคิดในหัวเลยนะว่าจะทำแต่ว่าทางทีมเนี่ยก็เสนอมาว่าอยากทำ อะไรใหม่ๆดูเราก็แบบ เราก็เครียดอยู่เหมือนกันตอนแรกเพราะว่ามันเป็นเพลงลูกทุ่งจ๋าๆเลยเราร้องได้บางเพลงคือร้องเพลงเดียวเนี่ยก็ซ้อมแบบ เอาเป็นเอาตายแล้วอะแต่เนี้ยทุกเพลงในคอนเสิร์ตนะครับก็เลยรู้สึกว่า โอ้โหยากมากแต่ว่าก็ผ่านมาได้ก็รู้สึกว่าณ moment นั้นน่ะที่อยู่บนเวทีผมรู้สึกว่าผมสนุกมากๆสนุกมากๆเลยครับใน
ทุกคน enjoy ไปกับโชว์
หวังว่าทุกคน enjoy นะแต่บนเวทีเนี่ยสนุกมากๆนะแต่ไม่รู้ว่า ทุกคนจะแบบสนุกขนาดไหนแต่ผมเชื่อว่าเราอะสนุกมากๆบนเวทีสุดๆเลยครับ
อย่างอีกอย่างหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้แบบ กระแสแบบร่างทองกับชุดสีทองของเรามันเป็นยังไง
ก็
มันแบบตอนแรกมันอยู่ใน plan ไหมว่าจะต้องใส่ชุดนั้น
ไม่รู้เลยไม่รู้คือมารู้ตอน2 วัน ก่อนโชว์เพราะว่าเราก็จะไม่ได้ fitting แบบล่วงหน้าก็มา fitting มันที่ ก่อนโชว์อะแค่วันเดียว แล้วก็โอ้โห กุมารทองอะ
ความรู้สึกที่เห็นครั้งแรกความรู้สึกที่เห็นครั้งแรก
ผมนึกว่าผมอยู่ในเซนเซย่าการ์ตูนอะที่แบบเป็นโกคอสที่ใส่ชุด แบบยังไงอะแบบ เหมือนคนเติม item ในเกม feel นั้นคือทุกอย่างมันเวอร์ไปหมดไม่ใช่แค่ชุดเดียวนะหลายๆชุดเลยที่แบบ รู้สึกว่าตัวเองเติม skin ในเกม เพื่อความเท่ของตัวเองแล้วชุดร่างทองเนี่ยก็คือมันเท่มากๆนะแต่ว่า ใส่แล้วอ่ะ มันเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับเป็นโลหะทั้งหมดเลยที่ใส่อยู่มันก็แบบกดมีการกดมีการแบบรัดอะไรบ้าง
มันหนักไหมคะ
หนักมาก
มันลำบากกับการแบบเต้นของเราไหม
ลืมไม่
ไม่รู้เลย
รู้ตัว ก็คือใส่ตอนใส่อะเย็นมากด้วยนะอยู่ในแอร์แล้วเหล็กตอนมันโดนความเย็นอ่ะมันนาบอ่ะ โอ้โห ตอนซ้อม run through ที่ต้องซ้อมกับชุดอ่ะคือแบบ โอ้โหหนาวมาก วันต่อมาสไตลิสต์เขาก็เลยแบบ เอาไปทำให้มันอุ่นโดยการแบบเป่า ลมร้อนใส่ ปุ้งลวก ตัว แต่ก็ได้แต่ก็ดีคือมันร้อนเฉยๆครับไม่ได้ลวกขนาดนั้นแต่ว่าร้อน วันแรกหนาวสุดวันที่สองร้อนสุด
วันที่สองร้อนสุดผู้ชายฮอต
ครับ
ก็คือกระแสตอบรับชุดนี้ใน X ในทวิตเต็ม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 
เหรอครับโอ้ยยินดีมากเลยครับขอบคุณมากๆ
พอคอนเสิร์ตครั้งนี้มันได้รับการตอบรับแบบดีมากหลายคนคาดหวังถึงครั้งหน้าแล้วมันจะมีไหมปีหน้า
อย่าคาดหวัง อย่าคาดหวังว่าจะทำอย่างนี้อีก
แต่ชีวิตเราจะด้วยความหวัง
บอกเลย ครั้งนี้ที่สุดแล้วอย่าไปคาดหวังเลยครับ
ครั้งหน้าต้องพีคกว่าเรานะ
มีโอกาสไหมมีโอกาส
มีโอกาสที่จะแบบ
นี่ก็ยอดแล้วนะนี่ก็ยอดเขาแล้วนะ
มันคืออาจจะแบบ ending ของลูกทุ่งแต่ก็ยังมีอีกหลายอย่างหรือเปล่าที่เราไม่เคยทำ
อ๋อก็ถ้าหลายอย่างไม่เคยทำก็มีครับที่มีหลายอย่างแต่ลูกทุ่งเนี่ยอย่าให้มีครั้งที่สอง อย่าให้มีครั้งที่สอง
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงขอสามคำสำหรับคอนเสิร์ต
มันที่สุดแล้ว มันสุดๆแล้วคือเราเชิญคือเราคิดไม่ออกแล้วว่าเราจะทำอะไรเกี่ยวกับลูกทุ่งแล้วอะ แต่ถ้ามีก็ คือน้ำลายตัวเองแค่นั้นไม่มีอะไรอยู่แล้วก็สบายก็แบบแถไปอื่นว่า
แถไปเรื่อย
แถไปเรื่อยว่า ตอนจบแต่ว่าก็อาจจะสุดท้ายแต่
คาดหวังแล้วนะ
มีท้ายสุดยังไง
คาดหวังแล้วนะ
ไม่อย่าไปคาดหวังอย่าไปคาดหวัง อย่าคาดหวัง
เมื่อกี้บอกว่าแบบ สภาพร่างกายของเราอัปเดตหน่อยว่า 100% มันกลับมาแล้วหรือยัง
ไม่ร้อยครับตอนนี้ก็ยังงอได้ไม่สุด แล้วก็ต้องคอยขยับไม่งั้นมันจะติดเข่ามันจะล็อก ยังวิ่งไม่ได้ยังเตะบอลไม่ได้ยังวิ่งคือยังไม่เคยลองวิ่งเลยนะยังไม่เคยลองวิ่งเร็วเลยที่เห็นไปตีเทนนิสคือยืนอยู่เฉยๆนะ เดินได้ครับปกติแล้วยืนนานๆเนี่ยเราก็ต้องคอยงออะไรเงี้ยคือสภาพเนี่ย อาจจะ 70% ครับ แต่ยังไม่ 100% เพราะว่ามันเพิ่งผ่านมา2 เดือนกว่าประมาณ 2-3 เดือน
อย่างนี้หมอมีระยะเวลาไหมว่าเราจะต้องดูแลอะไรแบบนี้สักประมาณเท่าไหร่
ก็ตั้งเป้าไว้จริงๆแล้ว4 เดือนเล่นกีฬาแต่ผมก็เล่นไปแล้วตั้งแต่เดือนที่2
โอ้ตีเทนนิสเลย
ดีเลย
วิ่งไม่ได้แต่ตีเทนนิสได้
ก็เลยใช่รู้สึกว่าหมอน่าจะแบบกำหมัดแล้ว แต่ว่า ก็ทำงานอยู่ไม่ว่างมากำหมัดหรอกเอาจริง ก็เราก็ จริงๆ save เข่ามี save เข่ามีอะไรแล้วก็ลองดูแล้วก็ไม่วิ่งไม่อะไรครับก็ผ่านมาได้แต่ว่าก็แบบนานๆครั้งจริงๆผมตีเบาจริงๆในคลิปอาจจะเห็นแบบรุนแรงแต่แรงแค่ครึ่งตัวบน
ก็คือยังไม่ได้ร้อยทุกอย่าง
ยัง
ก็คือยังอยู่ในช่วงที่แบบดูแลสุขภาพเขาอยู่
ดูแลครับใช่
ช่วงนี้สุดท้ายแล้วอยากให้น้องฟอร์ฝากผลงานที่กำลังจะถึงที่แบบแฟนๆจะเห็นเร็วๆนี้
ฝากผลงาน โอ้ยเร็วๆนี้เหรอครับ
เอาเร็วที่สุดเลย
เร็วที่สุด ไม่รู้พูดได้ไหมอ่ะ
พรุ่งนี้มีอะไรคะบอก
พรุ่งนี้เหรอครับ
พูดเล่นเอาเร็ว
พรุ่งนี้ fitting ไง พรุ่งนี้ fitting อะไรก็ เดี๋ยวเราไปรอดูกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้เปิดอะไรหรอก จริงมัน fitting เฉย
ได้ไหมฝากผลงาน
ๆครับฝากผลงานก็ อาจจะเห็นไปแล้วแหละ 2026 นี้นะครับก็จะมีซีรีส์ที่รักสารวัตรเทียนะครับทาง VTV ก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ในการถ่ายทำด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ